สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะเราก็จะมาวิเคราะห์จังหวะเทรดรายวันกันนะฮะก็คลิปนี้นะเป็น episode ที่ สิบเก้า นะหรือว่าตอนที่ สิบเก้า แล้วนั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้นับก็มีทั้งหมด สี่ จังหวะนะครับแล้วก็รวมเป็น หก ออเดอร์ด้วยกันนะซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆนับก็มาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลย อ่ะเราก็มาดูจังหวะแรกของในคลิปนี้กันนะครับสำหรับจังหวะนี้นะผมก็ทำการกดเทรดขึ้นไปก่อนหนึ่งไม้นะครับก็คือไม้หนึ่งร้อยดอลลาร์นี้เองนะฮะซึ่งสำหรับจังหวะนี้นะครับก็หลังจากที่ผมเปิดกราฟอะไรขึ้นมานะครับอ่าจังหวะนะครับเกิดค่อนข้างที่จะเร็วนิดนึงนะครับผมเห็นแนวนี้นะผมก็ทำการกดเทรดขึ้นไปก่อนอ่าในส่วนของไม้หนึ่งร้อยดอลลาร์นะอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับโดยที่ผมก็คาดการระยะเวลานะแบบนาฬิกานะครับหรือว่ากำหนด ให้หมดตามแท่งนั่นเองนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆนะครับจะสังเกตเห็นว่าช่วงนี้นะครับก็มีในส่วนของแนวรับนะครับผมก็ทำการตีในส่วนของแนวรับ ตรงนี้หนึ่งแนวนะครับแล้วก็ ตีเพิ่มไปอีกหนึ่งแนวนะครับเป็นสองแนวนะโดยที่ผมใช้กรอบสองแนวนี้นะครับในการเทรด ขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยหลังจากที่ผมนั่งดูสักพักหนึ่งนะผมก็ทำการกดเทรดขึ้นไปอีกหนึ่งไม้นั่นเองนะครับก็เพราะว่าเห็นว่าจังหวะกราฟนะครับได้ลงมาต่ำกว่าในส่วนของไม้แรกของผมก่อนหน้านี้นะฮะแล้วทีนี้เนี่ยในส่วนของ timing ของกราฟนะครับก็ได้ลงมา test ในส่วนของแนวรับแนวต่ำสุดของผมอีกเส้นหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็ทำการซอยเพิ่มไปอีกหนึ่งไม้นะครับก็ อ่าอีกหนึ่งร้อยดอลลาร์นั่นเองนะฮะซึ่งจังหวะนี้นะผมก็ซอยไปทั้งหมดสามไม้นะครับหรือว่าเป็นสามร้อยดอลลาร์นะอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับก็หลังจากที่ผมกดเทรดขึ้นไปทั้งหมดสามไม้แล้วนะอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับลักษณะกราฟนะก็เหมือนกับว่าจะกลับตัวในส่วนของโซน บริเวณนี้นั่นเองนะครับก็คือมีแท่งเขียวพุ่งขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะฮะ ซึ่งแบบนี้นะผมก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วนะว่า มีโอกาสที่จะกลับตัวสูงนะจากโซนนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของไม้แรกแล้วก็ในส่วนของไม้ที่สองของผมนะครับก็ สามารถชนะได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับก็เหลือลุ้นในส่วนของอีกหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับหรือว่าเป็นไม้ที่สามของในจังหวะแรกนี้นะครับซึ่งก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีโอกาสขึ้นจาก โซนนี้นะครับอีกแท่งหนึ่งนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะผมก็คาดการไว้ประมาณ หนึ่งกับสองนาทีนะฮะก็คือในส่วนของจังหวะนี้นะเป็นสองนาทีนะครับซึ่งแท่งนี้นะครับถ้าเกิดว่าลักษณะกราฟปิดเขียวนะครับหรือว่าปิดสูงกว่าในส่วนของโซนนี้นะครับซึ่งก็ ดูจาก body นะครับแล้วก็แนวโน้มของกราฟนะ ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้นะว่าจะมีโอกาสที่จะชนะนะสำหรับใน ไม้ที่สามสำหรับจังหวะแรกนี้นะครับก็หลังจากที่นั่งดูนะครับแล้วก็นั่งลุ้นนะก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับสำหรับในส่วนของไม้ที่สามนี้นะครับก็ชนะได้เช่นกันนะครับก็ส่งผลทำให้ในส่วนของจังหวะแรกนี้นะบวกไปทั้งหมดสามไม้นะครับก็เป็นไปตามที่ผมคาดการไว้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับในส่วนของจังหวะแรกนี้นะฮะ อ่าเรามาดูจังหวะที่สองของในคลิปนี้กันต่อนะครับสำหรับจังหวะที่สองนี้นะผมก็อยู่ในคู่ ซี เอ ดี ซี เอช เอฟ นั่นเองนะฮะก็สำหรับจังหวะนี้นะผมก็ทำการกดเทรดขึ้นนั่นเองนะฮะซึ่งเหตุผลในการกดเทรดขึ้นในจังหวะนี้นะครับก็อ่าอย่างแรกเลยนะครับเพื่อนๆนะครับก็จะเห็นว่าผมก็ทำการตีในส่วนของเส้นแนวรับตรงนี้เอาไว้หนึ่งแนวนะครับแล้วทีนี้เนี่ยจังหวะปัจจุบันนี้นะครับลักษณะกราฟนะก็อ่าได้ลงมา test ในส่วนของแนวนี้นะฮะแล้วก็มีการทิ้งไส้นะครับก่อนหน้านี้นะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นแท่ง body ก่อนหน้านี้นะครับหลังจาก test ปุ๊บนะก็เกิดลักษณะคล้ายๆกับ pin bar นะครับเหมือนกับว่าจะกลับตัวขึ้นจากแนวนี้นะฮะดังนั้นเนี่ยผมเห็นลักษณะแบบนี้แล้วนะผมก็รออีกแท่งหนึ่งนะครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับก่อนที่ผมจะกดนะมีลักษณะการเกิด reject นะดังนั้นเนี่ยผมก็ทำการกดเทรดขึ้นนะครับสำหรับในจังหวะที่สองนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับสังเกตนิดนึงนะครับในส่วนของ เอ็ม เอ ซี ดี ของผมในจังหวะนี้นะครับก็กำลังจะตัดกันขึ้นด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะที่ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจนะสำหรับใน จังหวะที่สองนี้นะว่าน่าจะมีโอกาสที่กราฟจะกลับตัวจากแนวนี้นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับในการเทรดจังหวะนี้นะผมก็กำหนดระยะเวลานะโดยที่ก็คาดการไว้อีกประมาณสองนาทีข้างหน้านะน่าจะมีโอกาสที่ลักษณะกราฟนะขึ้นเหนือจากแนวนี้นะครับหรือว่าจากจุดที่ผมกดขึ้นนั่นเองนะครับก็หลังจากที่กดเทรดขึ้นแล้วนะก็มานั่งรอลุ้นนะครับ ซึ่งลักษณะกราฟนะหรือว่า body แท่งเทียนนะก็เป็นไปตามที่ผม คาดการไว้เลยนะฮะหลังจากที่ test แนวแล้วนะครับก็มีลักษณะการกลับตัวขึ้นนะครับ ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วว่า กราฟแบบนี้นะครับมีโอกาสที่ผมจะชนะสูงนะครับแล้วก็ผลลัพธ์นะครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับสำหรับในจังหวะที่สองนี้นะผมก็ชนะไปได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ อ่าเราก็มาดูจังหวะที่สามกันต่อนะครับสำหรับจังหวะที่สามนี้นะผมก็อยู่ในคู่ อี ยู อาร์ ซี เอ ดี นั่นเองนะฮะสำหรับจังหวะนี้นะครับหลังจากที่ผมเปิดกราฟอะไรขึ้นมานะฮะเพื่อนๆนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าลักษณะกราฟนะครับก็เหมือนกับว่าจะขึ้นไป test ในส่วนของแนวต้านด้านบนนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็ทำการตีในส่วนของแนวต้านเอาไว้ตรงนี้หนึ่งเส้นนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับสังเกตในส่วนของแท่งเทียนปัจจุบันนี้นะฮะหลังจากที่ขึ้นไป test ใกล้กับแนวต้านด้านบนนี้แล้วนะครับก็มีลักษณะการย่อลงมานะครับแบบนี้นะผมก็ทำการกดเทรดลงเลยนะครับโดยที่ผมก็มองว่าลักษณะ การย่อก่อนที่จะถึงแนวต้านแบบนี้นะครับก็เหมือนกับว่าจะหมดแรงนะครับซึ่งในการหมดแรงนะฮะก็คืออ่าก่อนแรกนะครับแรงซื้อนะก็กำลังมาอยู่นะครับเมื่อ ใกล้จะถึงแนวต้านนะครับหรือว่าอาจจะมีแนวต้านย่อยเข้าไปอีกนะครับดังนั้นเนี่ยลักษณะนะครับก็มีการย่อในส่วนของห้าวิสุดท้ายนะผมเห็นลักษณะแบบนี้แล้วนะผมก็รอจังหวะนะแล้วก็ทำการกดเทรดลงในส่วนของแท่งเปิดอีกแท่งหนึ่งทันทีเลยนะครับซึ่งลักษณะแบบนี้นะผมก็เจอค่อนข้างจะบ่อยนะครับกับในส่วนของแนวรับแล้วก็แนวต้าน แบบนี้นะผมก็รอนะครับแล้วก็เทรดระยะสั้นแบบหนึ่งนาทีนั่นเองนะครับซึ่งผลลัพธ์สำหรับจังหวะนี้นะครับก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับก็เป็นไปตามที่ผมคาดการณ์นะครับ อ่าเราก็มาดูจังหวะสุดท้ายนะครับหรือว่าจังหวะที่สี่ของในคลิปนี้นะครับสำหรับจังหวะนี้นะผมก็ทำการกดเทรดขึ้นนั่นเองนะฮะเพราะว่าอะไรนะสำหรับจังหวะนี้นะถึงกดเทรดขึ้นนะครับอ่าสำหรับจังหวะนี้นะก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะฮะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าก่อนหน้านี้นะผมก็ทำการตีในส่วนของ อ่าเส้นแนวต้านเก่านะครับก็เป็นแนวรับใหม่ในส่วนของอ่าเส้นปัจจุบันนี้นะฮะแล้วก็เทรนหลักช่วงนี้นะครับเป็นในส่วนของ uptrend นะครับหรือว่าช่วงที่กราฟนะครับกำลังอ่าไต่ระดับขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ย ลักษณะแบบนี้นะครับส่วนมากนะครับก็จะเน้นขาขึ้นอ่าก็จะได้เปรียบกว่าถูกไหมครับ แล้วก็จังหวะปัจจุบันนี้นะลักษณะกราฟนับก่อนหน้านี้นะเพื่อนๆจะเห็นว่ากระชากลงค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะครับแล้วก็ถึงบริเวณในส่วนของเส้นแนวต้านเก่านะเป็นแนวรับใหม่อ่าเส้นนี้นะก็มีการเกิดลักษณะของ reject ประมาณสองวิสุดท้ายนะดังนั้นเนี่ยผมเห็นลักษณะแบบนี้แล้วนะผมก็ทำการรอนะครับแล้วก็ทำการกดเทรดขึ้นทันทีเลยนะครับโดยที่คาดการระยะเวลาในการเทรดนะครับก็คือหนึ่งนาทีนั่นเองนะครับก็หลังจากที่ผมกดเทรดขึ้นแล้วนะครับลักษณะการนับก็มีการกลับตัวขึ้น ตามที่ผมคาดการไว้จริงๆนะครับก็ส่งผลทำให้ในส่วนของจังหวะสุดท้ายนะครับหรือว่าในคู่ เอ ยู ดี ซี เอ ดี นี้นะครับก็ชนะไปอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ อ่าเราก็มาสรุปกันนะสำหรับในคลิปนี้นะครับซึ่งในคลิปนี้นะผมก็เทรดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานั่นเองนะครับก็ทุนเริ่มต้นนะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย เหรียญนั่นเองนะฮะแล้วก็เทรดไปทั้งหมดสี่จังหวะนะครับรวมเป็นหกออเดอร์ด้วยกันนะซึ่งผลลัพธ์นับก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับก็สามารถชนะได้ทั้งหมดเลยนะฮะก็ส่งผลทำให้บวกมาประมาณ สี่ร้อยหกสิบ กว่าเหรียญนะครับหรือว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยณปัจจุบันนี้นะครับก็อยู่ราวๆ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะ ก็ช่วงนี้สภาวะ ของกราฟต่างๆนะครับยังไม่ปกตินะครับก็ยังมีในส่วนของข่าวนะฮะแล้วก็การขัดแย้งกันระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับซึ่งก็ส่งผลกับเอฟเฟกต์กับตลาดสกุลเงินพอสมควรนะครับก็ทำให้ค่อนข้างที่จะผันผวนนะครับ กราฟนะค่อนข้างจะนิ่งนะฮะคาดการณ์ ลำบากนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเทรดนะต้องดูหลายๆปัจจัยนะครับแล้วก็ดูแนวต่างๆนะรอจนกว่าเพื่อนๆจะมั่นใจจริงๆนะครับถึงจะกดเทรดนั่นเองนะฮะแล้วก็ช่วงนี้นะถ้าเกิดว่าผมอัพคลิปน้อยลงนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเทรดไม่ได้จริงๆนะครับผมก็ไม่สามารถบันทึกวิดีโอนะครับหรือว่าบันทึกการเทรดมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันได้นะครับเพราะว่าส่วนตัวนะผมก็ไม่อยากไปฝืนเนาะถ้าเกิดว่ากราฟมันเทรดไม่ได้จริงๆนะผมก็จะหยุดนะครับแล้วก็ไปเรียนรู้ในส่วนของการลงทุนอย่างอื่นผสมผสานกันไปนะครับซึ่งถามว่าดูกราฟทุกวันไหมนะครับส่วนตัวนะผมก็ ดูกราฟทุกวันนะครับถ้าวันไหนเทรดได้นะผมก็จะเทรดนะครับแต่ถ้าวันไหนที่กราฟไม่ไหวจริงๆนะครับเกิดในส่วนของ sideway หนักนะครับแล้วก็เกิด ลักษณะกราฟนิ่งนะครับแล้วก็มีไส้ ที่เราคาดการณ์ทิศทางไม่ได้นะผมก็จะไม่เทรดนะครับแล้วก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นเนาะก็อย่างน้อยนะก็เป็นการ save ตัวเองนะครับแล้วก็ save เงินทุนของ อ่าพอร์ตด้วยนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็หวังว่านะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่จะเป็นแนวทางในการเทรดช่วงนี้นะฮะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ได้รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในวิเคราะห์จังหวะเทรดรายวันในตอนต่อไปสวัสดีครับ